สาเหตุที่ข้าวบูดเร็ว เกิดจากสาเหตุเดียว นั่นก็คือสาเหตุจาก สาเหตุที่ข้าวบูดเร็ว ก็จะมีอยู่สาเหตุใหญ่ๆคือสาเหตุเดียว อา อาจจะบูดเร็วขนาดไหน บางครั้งท่านผู้ชม หุงตอนสัก เจ็ดโมง หรือว่าสองโมงเช้าก่อนที่เราจะไปทำงานเนี่ย บางครั้งเราห่อข้าวไปหรือว่า จะทานข้าวตอนช่วงบ่ายเนี่ยบางทีบูดแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งตอนเย็นกลับมานี่ไม่ต้องพูดถึงท่านผู้ชมข้าวบูดอย่างแน่นอน สาเหตุก็ อาจจะเกิดจากเพื่อนๆอาจจะคิดว่า ปล่อยให้ข้าวบูดคาหม้อหรือเปล่าอย่างตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวนี้หุงข้าวเมื่อ สี่ห้าวันแล้วครับจนข้าวเป็นยาแล้วตัวนี้จะบูดคาหม้ออันนี้ถือว่ายังบูดไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมบางครั้งอาจเป็นอาทิตย์ก็ทำไป สาเหตุก็คือ เกิดจากการ ล้างหม้อไม่สะอาดท่านผู้ชม เพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โห ผมล้างจนมือหงิกก็ทั้งที ล้างเกลี้ยงล้างสะอาด ถ้าเป็นรุ่นนี้นะท่านผู้ชม รุ่นมีฝาเปิดแบบนี้ ส่วนมากจะปัญหาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็มีนะท่านผู้ชมตัวเนี้ย แต่จะมีมากก็คือเป็นรุ่นอุ่นทิพย์หรือว่าเป็นรุ่นที่ ฝาปิดแบบลักษณะเนี้ยตัวเนี้ยแน่นอนครับถ้าหากว่าไม่ทราบสาเหตุเนี้ยจะบูดเร็วมาก บางครั้งบางคนอาจจะ ถอนใจเลยครับว่ารุ่นนี้ไม่ดี สาเหตุเกิดจากตรงไหนครับท่านผู้ชมที่เราล้างไม่สะอาด ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับสังเกตดู ตัวเนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆท่าน ล้างสะอาดแน่นอนครับ แต่มีส่วนหนึ่งก็คือตัวฝาท่านผู้ชมเนี่ย ตัวฝานี่ก็สำคัญ สังเกตดูนะครับ หากเราล้าง แล้วในซอกเนี่ยปัญหาคืออยู่ในซอกเนี่ย เราต้องทำการแช่น้ำก่อนแช่น้ำธรรมดาท่านท่านผู้ชม แช่ปกตินี่แหละแล้วก็ล้าง ก็อาจจะใช้น้ำฉีดนิดนึงในซอกเนี้ย แล้วที่สำคัญเราต้องเอาฟองน้ำครับ มาชุบเช็ดบริเวณเนี้ย ด้านในนะครับเน้นด้านในที่สุด อ่าแล้วตรงหูนี่ด้วย หูนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้เราเอาไปล้างแน่นอนแต่ว่า ช่องเนี้ย ต้องเอาฟองน้ำมาลูบเช็ดให้ได้ เสร็จแล้วก็บริเวณขอบครับท่านผู้ชมเนี่ยขอบ หรือพูดง่ายๆก็คือในบริเวณที่ หากฝาปิดไปแล้ว เกิดการอบกันเกิดไอขึ้นมาก็จะอยู่บริเวณเนี้ย นี่คือสาเหตุหลักครับที่ทำให้ข้าวบูดเร็ว ท่านผู้ชมลองดูนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมทำความสะอาดได้ขนาดนี้แล้วรับรองได้เลยว่า ข้าว ไม่มีทางบูดเร็วอย่างแน่นอน เพียงเท่านี้ก็การันตีได้เลยครับ ว่ากลับมาหลังตอนเย็นๆหรือว่า สามสี่ทุ่ม หรือแม้แต่กระทั่งเที่ยงคืนครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมีข้าวกินอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม